เชิญคุณสุชาติเลยครับผมลืมปิดไมค์วงกขปชุดใหญ่ก็ถามอาจารย์เขาส่งผม
ครับ
พอดีถ้าไม่เติมมติสมัชชาแห่งชาติมันจะหลุดเรื่องคนพิการเลย นะครับ
ครับ
เชิญนะเชิญคุณสุชาติเรื่องโควิดเราเนี่ยครับจะเดินยังไง
ครับ ครับ เรียนท่านประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยครับอาจารย์ชูศักดิ์ เตชยานนท์นะครับและคณะกรรมการทุกท่านรวมถึงประธานชมรมนะครับต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ ผมคิดว่าในการบริหารงานในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับเราจะเห็นภาวะความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าจะจากภาครัฐ หรือทางนะครับผู้นำคนพิการ ผมคิดว่าผู้นำคนพิการของเราเนี่ยนะครับถ้าผมเปรียบเทียบ นะครับกับกลุ่มเปราะบางต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ความโดดเด่นนะครับของคนพิการเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากที่สุด นะครับในการที่จะเราร่วมมือร่วมพลังช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับเราบริหารงานแบบสมัยใหม่ แล้วก็ในการเชิงรุกนะครับ ผมอยากให้แนะนำไปดูหนังเรื่องนึงนะครับซีรีส์เกาหลีนะครับเรื่องวินเซนโซ นะครับซึ่งเขารวมนะครับ จะมีผู้นำ นะครับซึ่งเป็นเจ้าพ่อเนี่ยนะครับแล้วก็ นำเช่นคนรีดผ้าคนทำอาหารนะครับต่างๆซึ่งมีความสามารถแตกต่างกันแต่รวมกลุ่มเป็นพลังที่ต่อสู้กับศัตรูได้อย่างเข้มแข็งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสอนให้เราเห็นว่าคนพิการมาแต่ละประเภทเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถศักยภาพที่แตกต่างกันแต่เมื่อรวมกันเมื่อไหร่ปุ๊บจะเกิดพลังอย่างมโหฬารและมหาศาลมากๆนะครับ อีกคนหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้คือลิซ่านะครับซึ่งเป็นชาวบุรีรัมย์เนี่ยจะเป็นคนไทยและไปเติบโตที่เกาหลีนะครับตอนนี้โด่งดังทั่วประเทศถ้าเราเห็นข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องน่าภาคภูมิใจมากสมัยก่อนไมเคิลแจ็คสันมาพวกเราจะกรี๊ดกราดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยลิซ่าไปที่ต่างประเทศนะครับฝรั่งกรี๊ดกราดเรา มามองดูว่าเอ๊ะมันทำไมถึงประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่พูดถึงกันมากคือพลังของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันจะ ทะลวงไปทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวนี้เรากินนะครับ โซจูกันนะครับซึ่งเป็นเหล้าเกาหลีนะครับเดี๋ยวนี้เรากินอาหารเกาหลีกันได้แบบสบายเลยนะครับเกิดจากตรงนี้แหละครับทีนี้ปัญหาของคนพิการเรานะครับที่เราจะต้องสื่อออกไปให้มากที่สุด อยากให้พวกเราก็คือนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะพลังสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สังเกตดูว่าภาครัฐเนี่ยทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้ามีข่าวไหนดังขึ้นมาปุ๊บ จะลุกขึ้นไปช่วยทำทันที นะครับอย่างมีถนนอยู่สายหนึ่งนะครับที่เราแต่งตัวแล้วว่าเหมือนเป็นไปดาว อังคารนะครับ พออีก2 วันถนนนั้นเสร็จเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้นะครับกระตุ้นภาครัฐให้เขาลุกขึ้นมาทำงานอย่างจริงจังได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ลิซ่าเข้าไปที่เกาหลีเนี่ยนะครับเขาต้องฝึกถึง18 ชั่วโมงต่อวัน นะครับนอนแค่8 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังนะครับ เราก็เคยไปดูงานที่เกาหลีกันนะครับเราจะทำไงถึงจะเอาแค่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับที่เราจะ ได้แบบเขาไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับนั่งรถวีลแชร์ไปถนนไม่ได้เป็น นะครับอิฐบล็อกแบบบ้านเรานะครับ ไปเข้าสนามบินนะครับ หรือรถไฟฟ้าเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งไปรถไฟฟ้าสีแดงนะครับไปนั่งมาขนาดเราเป็นคนธรรมดาผมยังดูแล้วนั่งลำบากเลยครับ ช่องทางต่างๆรถไฟฟ้ายังมีระดับนะครับไม่เท่านะครับกับถนนพื้นถนนของ ในการที่ขึ้นรถไฟฟ้านะครับทำไม เขาไม่ออกแบบให้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของผู้นำคนพิการของเราเนี่ยนะครับก็เลยรวมกลุ่มกัน
เสียงสุชาติเอ็กโคอ่ะเสียงคุณสุชาติมันเอ็กโคค่ะ
อาจารย์คนอื่นก็เปิดมั้งครับ ก็ปิดละ
ละฮะ
นะครับเจ้าหน้าที่ปิดให้แล้วครับ คือถ้าเกิดใครเปิด2เครื่องเนี่ยมันจะแอคโคอาจารย์ เสร็จแล้วอย่างเรื่องโรงพยาบาลสนามก็เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นวิสัยทัศน์นะครับโดยเฉพาะท่านประธานสภาคนล่าสุดของเราเนี่ยนะครับ รวมถึงผู้นำคนพิการทุกท่านเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลยว่าเราได้เตรียมนะครับสำหรับให้คนพิการซึ่งเราก็คาดเดา ว่ามันจะเกิดขึ้นในระดับนี้นะครับเราก็เลยเกิดทำเป็นโรงพยาบาลสิรินธรก่อนนะครับแล้วเราก็แตกย่อยนะครับไป เป็นโรงพยาบาลสนามสำหรับคนพิการแต่ละประเภทนะครับคล้ายๆเหมือนว่าผมอยากให้เราทำแบบนี้ครับ บริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Google หรือเป็นที่กำลังจะออก iPhone รุ่นใหม่ 13 นี่นะครับเขาจะทำการทดลองก่อนครับ ทดลองจากย่อยๆก่อนจากเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ไปทำในงานใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับว่าในงานย่อยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับอย่างสิรินธรก็เหมือนเป็นสนามให้เราเล่นก่อนนะครับพอไปปฏิบัติจริงๆปรากฏว่ามันมีปัญหาเขาไม่สามารถรับนะครับกลุ่มสติปัญญาหรือกลุ่มออทิสติกนะครับกลุ่มจิตสังคมได้ เพราะว่าเขาไม่เข้าใจบริบทนะครับแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญนะครับเราก็พยายามดิ้นรนนะครับไปหา สถาบันราชานุกูลนะครับรวมถึงสมเด็จเจ้าพระยาต่างๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมรองรับนะครับในการ ระยะ1ระยะ2หรือระยะ3ที่เกิดขึ้น นะครับรวมถึงของคนตาบอดนะครับก็ไปใช้นะครับโรงเรียนคนตาบอดอย่างเงี้ยครับมันก็จะ จากกลุ่มใหญ่นะครับเราก็ย่อยลงไปอีกนะครับซึ่งตอนนี้ก็ นะครับดาบข่าวดีนะครับทั้งสิรินธรแล้วก็สถาบันราชานุกูลแล้วก็ของคนตาบอดนะครับมีคนพิการจำนวนน้อยลงนะครับซึ่งต่อไปก็คงน่าจะมีการทยอยปิดโรงพยาบาลสนามต่อไปนะครับ ในส่วนของ สมาคมคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับในช่วงวิกฤตเนี่ยนะครับเราก็ออกรถตู้1คันนะครับเพื่อที่จะรองรับ นะครับเราไม่ได้ออกรถมาเพื่อที่จะให้ผู้บริหารนั่งหรือที่จะให้คณะกรรมการนั่งแต่เราต้องการที่จะมารองรับ ช่วยคนพิการนะครับที่เดือดร้อนนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ย พวกเราก็คงจะรับมือโทรศัพท์กันอย่างไม่หวาดหวั่นนะครับทุกคนโทรมาต้องการโรงพยาบาลสนามต้องการยาต้องการความช่วยเหลือนะครับซึ่งเราก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับซึ่ง รถที่ออกมารวมถึงรถของสภาคนพิการทุกประเภทก็ได้ไปรับใช้พวกเรานะครับ นำส่งไปที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็รวมถึงนำกลับ สู่กลับที่บ้านหลังจากที่รักษาหายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความช่วยเหลือนะครับรวมถึงที่เราได้ทั้งกทมทั้งภาครัฐ นะครับทั้งพกพมต่างๆนะครับช่วยกันหมดนะครับรวมถึงกระทรวงศึกษาธิการเราพยายามที่จะบูรณาการก็คือเอานะครับทุกภาครัฐเนี่ยมารวมกันนะครับมันก็เกิดพลังมหาศาลนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่ออย่างเช่นสถาบันราชานุกูลเนี่ยนะครับที่เราไปดูก่อนที่จะเปิดงานนะครับมันเหมือนเนรมิตเลยครับ ในภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยห้องน้ำมาไฟมาแอร์มา ทุกอย่างมาหมดนะครับรวมถึงที่นะครับท่านอธิบดีพูดถึงก็คือพลังในการช่วยเหลือคนพิการเนี่ยนะครับ เขาช่วยพวกเราอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินนะครับเรื่อง อุปโภคบริโภค นะครับถ้าใครกลับไปดูนะครับที่เพจของพกนะครับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแล้วก็เพจของราชานุกูลเนี่ยนะครับ รวมถึงเพจของสมาคมต่างๆเนี่ย นะครับมีคนเข้ามาช่วยเหลือเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งเราก็ผ่านวิกฤตครั้งนี้มาได้ก็เพราะน้ำใจคนไทยอันหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำมากสุดก็คือเรื่องถุงยังชีพนะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะนะครับเรียกร้องจากทางกองทุนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ออกระเบียบมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถุงยังชีพนะครับไม่เกิน700 บาทนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนโยบายตอนแรกเราก็คิดว่าจะแจกแค่เฉพาะกรุงเทพ 2,000 ถุงเพราะตอนนั้นกรุงเทพถือว่าเป็นสีแดงเข้มอย่างมากๆนะครับแต่พอเข้าไปในกองทุนปุ๊บนะครับพวกเราก็นำเสนอว่าจะต้องเป็นต่างจังหวัดด้วย นะครับซึ่งทีแรกเนี่ยทางกองทุนก็บอกว่าเดี๋ยวให้ทางต่างจังหวัดเนี่ย <coughs> เขาไปอนุมัติของเขาเองเพราะเขามีเงินเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าทางกองทุนในฐานะผู้นำคนพิการด้วยกันเราก็เลยบังคับบอกว่าจะต้องมีจดหมายจากทางนี้ไปนะครับซึ่งทุกจังหวัดจะต้องทำนะฮะจะต้องแจกถุงยังชีพให้กับคนพิการนะครับมากน้อยไม่ว่ากัน อาจจะไม่ถึง700 บาทก็ได้ หรือจะแจกจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ แต่ปัจจุบันที่เราทราบข่าวมานะครับที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับ มีหลายจังหวัดนะครับซึ่งไม่มีแจกเลย บางจังหวัดนะครับถามทางพมจ.จังหวัดปฏิเสธบอกไม่ทราบไม่รู้เรื่องไม่มีงบ บางจังหวัดก็แจกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้พวกเราใช้พลังโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับช่วยกันกระตุ้น นะครับส่งรายชื่อเข้าไป แล้วส่งรายชื่อเข้าไปไม่พอถามด้วยนะครับว่า อนุมัติได้ยัง แล้วมีโครงการดำเนินการหรือยัง นะครับซึ่งตอนนี้ทางส่วนกลางนะครับผมได้ถามทางผอ.นะครับพิทยะนะครับผอ.เนยเนี่ยนะครับ ก็บอกได้ทำจดหมายกำชับไปแล้วนะครับทุกจังหวัดจะต้องดำเนินการแจกถุงยังชีพนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอยากให้พวกเรานะครับในฐานะที่เมื่อเช้าที่อาจารย์สุศักดิ์ได้พูดถึงว่าการทำงานระหว่างคนพิการกับทางพมจ.เนี่ยนะครับทำเหมือน partner กันนะครับทำงานเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน นั้นเนี่ยมีอะไรเราก็ต้องสามารถที่จะสอบถามได้เพราะผมคิดว่าถุงยังชีพเนี่ยนะครับสาเหตุหนึ่งที่ ผมย้ำเรื่องถุงยังชีพเพราะว่าผมเห็นแล้วว่าพอไปถึงมือคนพิการเนี่ยนะครับหรือผู้ดูแลหรือครอบครัวคนพิการเนี่ยมันได้ประโยชน์อย่างมากๆนะครับล่าสุดนะครับผมได้คุยไลฟ์สดกับเขานะครับที่จังหวัดนนทบุรี พอเขาเป็นโควิด นะครับทั้งครอบครัวลูกเป็น เด็กพิเศษนะครับเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ย ปรากฏว่า นะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องต่างๆกลัวเขาหมด เพื่อนฝูงกลัวหมด นะครับ นอกจากเขาจะจิตตกแล้วเนี่ยแล้วก็ ค้าขายก็ไม่ได้นะครับ ไม่มีคนคบอีกต่างหากนะครับเขาเกือบจะฆ่าตัวตาย แต่เมื่อเราส่งถุงยังชีพให้เขา นะครับรวมถึงเงิน 3,000 บาทนะครับที่ ใครที่ติดโควิดนี่ก็เกิดจากผู้นำคนพิการของพวกเราเนี่ยครับที่ได้ช่วยกันนำเสนอในกองทุนนะครับให้ แจกจ่ายให้กับพวกเรานะครับคนที่ติดโควิดเพราะตอนนี้ผมคำนวณดูแล้วว่าถ้าเรากักตัว14วันนะครับรายได้เราจะต้องหายไป อย่างน้อยก็300คูณ14วันนะครับ ซึ่งก็เป็นเงินประมาณ 3-4,000 บาทแต่เมื่ออนุมัติมาแล้ว 3,000 ก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดก็คือ สถิติก็คือจ่ายไปแล้วประมาณ 1,500 กว่าคนนะครับแล้วตอนนี้ก็สามารถนะครับใครที่ติดนะครับที่เป็นคนพิการเนี่ยสามารถยื่นเอกสารส่งนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยที่จะโอนเงินให้ 3,000 บาท ส่วนของทางสมาคม นะครับผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาประเทศไทย เราก็สมทบให้อีก 3,000 บาทนะครับกรณีที่นะครับในบัตรคนพิการเนี่ยมีหมายเลข5นะครับ ก็สามารถส่งเข้ามานะครับตอนนี้เราก็แจกจ่ายไปแล้วนะครับประมาณ30กว่าคน นะครับที่เป็นคนพิการทางสติปัญญานะครับ ก็จะได้ออปชั่นพิเศษนะครับเพิ่มจากคนอื่นนะครับคนอื่นได้ 3,000 แต่ของสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาก็จะได้ 6,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราติดตามนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากจะติดตามเรื่องถุงยังชีพแล้วเนี่ยเราได้กำชับไปในกองทุนว่า เวลาแจกจ่าย เราจะต้องให้สภาคนพิการทุกประเภทจังหวัด มีส่วนร่วมนะครับ ส่วนรับรู้เห็นนะครับในการแจกจ่ายผมอยากให้เขาลงทางไลน์นะครับเมื่อวานมีประชุมกองทุนก็ได้บอกท่านประธานกองทุนแล้วว่า งวดหน้าต้องมา รายงานให้พวกเราได้ทราบว่านะครับจังหวัดไหนบ้างแจกถุงยังชีพไปเท่าไหร่แล้วนะครับ จังหวัดไหนไม่ได้แจกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ทางผู้นำคนพิการ นะครับที่ทำงานใกล้ชิดกับทางผก.ก็จะคอยกระตุ้นนะครับข้างบนให้ส่วนข้างล่างนะครับ ที่ในแต่ละจังหวัด ทุกท่านก็ช่วยกระตุ้นด้วยนะครับเมื่อรับทราบข่าวสารไปแล้วแล้วเมื่อวานผมก็แจก ไปแล้วนะครับระเบียบ ที่เขียนไว้ชัดเจนว่าถุงยังชีพ นะครับไม่ใช่แจกเฉพาะคนที่ติดโควิด เพราะเวลาสื่อสารกลับไปส่งไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับแต่ละจังหวัดก็คิดว่า นะครับข้ออ้างก็คือแจกเฉพาะคนที่ติดโควิดแต่ไม่ใช่นะครับในระเบียบมันเขียนไว้ชัดเจนว่าที่ได้ผลกระทบนะครับจากภัยพิบัตินะครับในโรคระบาดในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับคำว่าได้รับผลกระทบก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะกระทบจากการที่ตกงาน หรือกระทบนะครับที่เป็นวงกว้างจากปัญหาของโควิดในประเทศไทยเรานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถุงยังชีพเนี่ยมันจะช่วย นะครับอย่างน้อยให้ครอบครัวนะครับหลายครอบครัวนะครับส่งไปเรามีส่งขนมไปให้เด็กด้วยนะครับบางคนได้มาม่าได้ขนมอะไรต่างๆก็สามารถที่จะนะครับยืดชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับทำให้เขามีพลังมีกำลังใจว่าพวกเราไม่ได้ทอดทิ้งเขานะครับ ส่วนเรื่องวัคซีนนะครับ ทาง ผู้นำของเรานะครับก็กระตุ้นเตือนนะครับตามตลอดเวลานะครับเสนอไปทั้งหมดว่า นะครับนอกจากที่จะเป็น7กลุ่มเสี่ยงแล้วเนี่ย นะครับ ที่เป็นโรค7กลุ่มเสี่ยงเนี่ยเอาคนพิการพ่วงเข้าไปเป็นกลุ่มที่8ได้ไหมนะครับเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน7ก็ได้แต่เป็น7บวก1ให้เราหน่อย นะครับซึ่งก็ได้ผลนะครับซึ่งในกรุงเทพคนพิการจะได้ฉีดก่อนคนอื่นเลยนะครับโดยเฉพาะที่นะครับสถาบันราชานุกูลเนี่ยพอดีมันมีข่าวหนึ่งขึ้นมาก็คือ กลุ่มเด็กสติปัญญานะครับ ไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต นะครับก็เลยจะต้อง นะครับเมื่อได้ไปขอทางนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มอบหมายมาให้พวกเราแล้วก็ฉีดทั้งครอบครัวด้วยนะครับเราก็เสนอพ่วงเป็นแพ็กเกจไปเลยว่าคนพิการ1คนนะครับในครอบครัวสามารถฉีดได้อีก3คนนะครับอันนี้ก็ทำให้นะครับเรารอดพ้นนะครับจากการที่ติดหรือแม้จะติดล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ เพื่อนผม นะครับซึ่งมีลูกเป็นดาวน์ซินโดรมเหมือนกันเรียนมาด้วยกันก็ติดทั้งครอบครัวนะครับพ่อเป็นตำรวจ ตอนนี้ก็นะครับเข้าสู่โรงพยาบาลสนามนะครับอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ทำให้ ได้มีคนที่ดูแลโดยเฉพาะเกี่ยวกับเด็กของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นวัคซีนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่านะครับตอนนี้ก็กระจายไปต่างจังหวัดก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพก็เตรียมที่จะเปิดนะครับในวันที่1ตุลานี้ โรงหนังเริ่มเปิดอะไรต่างๆผมว่าชีวิตกลับมาก็คง น่าจะทำให้เรามีชีวิตกลับมาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องเงินกู้ฉุกเฉินนะครับที่เรา หลายคนก็เข้าใจว่าฉุกเฉินแล้วไม่ฉุกเฉินละ นะครับซึ่งจริงๆแล้ว นะครับตอนที่ผมเสนอเนี่ยก็คือเห็นมาจากออมสินนะครับซึ่งออมสินเนี่ยกู้ฉุกเฉินแล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน ถ้าเราลองเข้าไปดูไมโม่นะครับลองไปทดลองดูก็ได้ง่ายมากนะครับอายุเท่าไร นะครับมีรายได้เท่าไหร่ถ้าเราไม่ถึงเกณฑ์เขาก็delete ออกนะครับถึงเกณฑ์เราก็สามารถกู้ได้เลยนะครับแล้วภายไม่กี่วันเขาโอนเงินให้เราไม่ต้องมีคนค้ำประกัน นะครับซึ่งตอนนี้วงเงินก็หมดไปแล้วเราก็เลยนำมาใช้กับคนพิการ แต่ปรากฏว่าพอใช้คนพิการนี่นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องนะครับข้อกฎหมายข้อระเบียบต่างๆนะครับซึ่ง เมื่อกี้ท่านอธิบดีก็อธิบายพวกเราฟังแล้วว่า กำลังแก้ไขอยู่หลายเรื่องนะครับเรื่องสวัสดิการนะครับต่างๆซึ่งจะทำให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับ นั้นก็ ต้องขอชื่นชมท่านอธิบดีนะครับท่านเป็นวิสัยทัศน์ที่มองก้าวไกล แล้วก็มองเห็นอนาคตข้างหน้านะครับรวมถึงเอา IT ต่างๆมาช่วยนะครับซึ่ง1 ตุลานี้ก็จะเป็นการกู้ เงินปกตินะครับใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดขั้นตอน แล้วก็ลดจำนวนนะครับเจ้าหน้าที่นะครับต่างๆได้นะครับ รวมถึงตอนนั้นเราก็เสนอทั้งนะครับค่าน้ำค่าไฟลดต่างๆนะครับปัจจุบันก็ไปลดอยู่ในนะครับระบบใหญ่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ใครทำงาน33ที่เป็นคนพิการนะครับ แล้วก็อยู่ใน หลักประกันสังคมนะครับอยู่ใน33 3940เนี่ยตอนนี้ก็ได้เงินนะครับ รวมถึงบริษัทต่างๆด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการเยียวยา ที่ไปอยู่ในระบบใหญ่ ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากสุดก็คือเรื่องการจ้างงานของภาครัฐนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยากให้พวกเราช่วยกันนะครับกดดันทาง นะครับทางปก.นะครับช่วยนะครับร่างระเบียบหรือ จะมีการปฏิบัติอย่างไรนะครับเพราะล่าสุดก็ได้ขออนุมัติงบนะครับในการจัดงาน นะครับในการ อบรมนะครับให้เรา ทางภาคเอกชนต่างๆและภาครัฐด้วยผมตอนนี้ภาคเอกชนผมไม่ห่วง ห่วงอย่างเดียวภาครัฐนะครับซึ่งตอนนี้ยังค้างเราอยู่ 12,000 กว่าตำแหน่ง นะครับ ซึ่งไม่จ้างเราเลยแล้วปีนี้แย่กว่าเดิมเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าสถิติ
12,000 หรือ 18,000คุณสุชาติ12,000หรือ18,000นะ
18,000แล้วครับอาจารย์ แล้วตอนนี้จ้างไปได้แค่ 3,000 กว่าคน
โอเคจะได้
ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้แค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองอาจารย์ถือว่าน้อยมากนะครับทีนี้เราจะทำอย่างไรให้เกิดการจ้างจริงๆขึ้นมานะครับ ตอนนี้อย่างล่าสุดเนี่ยผมคุยอยู่จังหวัดหนึ่งนะครับไม่เปิดเผยแล้วกันก็มีการอบรมจ้างงาน33 35เหมือนกันอาจารย์แต่มันจัดเหมือนเอางบหมดอ่ะจะปิดงบแล้วอ่ะนะครับแต่มันก็บรรยายไปอย่างนั้นนะแต่ว่ามันไม่ ได้เกิด ผลที่ว่ามันบรรยายเสร็จแล้วทำให้
คือไม่มีเอาคำใช่ไหมไม่มีเป้าหมายมีแต่พูดออกไป
คนพิการ ใช่ไม่มีเอาคำใช่ครับคือหมายถึงว่าพอประชุมเสร็จแทนที่จะมีพลังที่จะลุกออกไปใช่ไหมกระตุ้นนะครับเข้าไปหาทางภาครัฐเพื่อจ้างงานคนพิการกับกายมันไม่เกิดขึ้นตรงนั้นไงฮะทำให้เกิดพลังตรงเนี้ยนะครับ ให้เราลุกขึ้นไปหางานให้กับคนพิการให้ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างที่ของกลุ่มคนพิการทางสติปัญญาเนี่ยซึ่งทำมาหลายปีเนี่ยนะครับทำให้เกิดการจ้างงานคนพิการอยู่จำนวนมากเนี่ยนะครับ เป็นหลักพันเนี่ย ทำให้ในช่วงโควิดเนี่ยผมเห็นชัดเจนเลยว่า หลายครอบครัวไม่เดือดร้อนนะครับ เนื่องจากได้จ้างงานเป็นจำนวนมาก อันเนี้ยนะครับทำให้ ผมได้มีพลังในการที่อยากจะหางานให้คนพิการอยู่มากๆขึ้นตอนนี้ที่มันมีช่องว่างอยู่ก็คือจ้างงานของภาครัฐครับอาจารย์ โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการนี่ก็ยัง 3,000 กว่าคนนี้นะครับ และยิ่งตอนนี้ท่านอาจารย์มนเทียนก็จะเสนอว่าต่อไปภาครัฐจะต้องจ้าง100 ต่อ 2หรือไม่ที่อาจารย์วิยะเสนอก็คือจะต้อง นะครับถ้าไม่จ้างต้องส่งเงินเข้ากองทุนเราบ้างแล้วล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้มาเติมเงินกองทุนเราให้ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง สลากกินแบ่งนะอาจารย์ผมว่าอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับในช่วงวิกฤตเนี่ยผมเห็นหลายคนที่รอดได้ก็เพราะสลากกินแบ่งเรื่องเหมือนกัน นะครับซึ่งน่าจะเป็นอาชีพแห่งชาติสำหรับคนพิการสักที นะครับเรามาจัดระบบ จัดอะไรให้ดีนะครับให้คนพิการของเราเข้าถึงให้มากที่สุด นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นอาชีพ ให้กับคนพิการได้อย่างดีนะครับปัจจุบันของทางสมาคมผมก็จะนะครับ โดยการที่ นะครับแชร์เป็นไอเดียนะครับก็คือให้ประธานชมรมคนละ5เล่มเพราะเราถือว่าประธานชมรมเนี่ยเสียสละนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพส่วนตัวหรือเสียสละ แรงกายแรงใจต่างๆมาเป็นจิตอาสาแล้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้งานเดินหน้าได้นะครับก็สามารถที่จะประกอบอาชีพนะครับในการขายลอตเตอรี่ได้ รวมถึงให้จ้างงานคนพิการ กับ ประธานชมรมด้วยนะครับที่มีอายุ18ปีก็ได้33ไป ถ้าอายุไม่ถึงก็ได้35ไปประมาณอย่างนี้ครับก็จะทำให้เขา มีพลังมีความสามารถนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาห่วงเรื่อง รายได้ในครอบครัวนะครับซึ่งก็จะทำให้เดินหน้าเรื่องคนพิการได้อย่างเต็มที่ นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องการประชุมซูมนะครับซึ่ง ผมคิดว่าช่วงนี้เราตื่นตัวกันมากแล้วทุกคนสามารถที่จะนะครับ มีการซักซ้อมก่อนที่เราจะประชุมกันนะครับซึ่งทำให้เราเกิดความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซักถามพูดคุยกันได้อย่างดี ทำให้ เราเก่งในเรื่อง พวกนี้เราต้องปรับตัวนะครับเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องอยู่อย่างนี้ไปอีกนานนะครับเราต้องอยู่มากยิ่งขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่ผมฝากไว้เลยให้ท่านประธานครับก็คือเรื่องอนุจังหวัด
6 ประเด็นครับประเด็นที่ครับ
นะครับ
ก็
อนุจังหวัดนะครับที่ยัง
เรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันฮะบางจังหวัดที่ยังไม่ได้นั่ง นะครับตอนนี้ให้เฉพาะประธานสภานั่งอนุจังหวัดอย่างเดียวครับเดี๋ยวตัวนี้เราต้องมาคุยกัน
เอาชลบุรีนะชลบุรีคุณสุชาติตั้งซ่อมไปให้ด้วยงั้นเดี๋ยวประธานสภาชลบุรีเป็นโควต้าของทางสติอยู่นะ
ครับผม ครับ
ครับ
ที
เดี๋ยวพอดีอาจารย์
่นครปฐมครับนครปฐมครับ
ใช่ ผสมโอเคเดี๋ยวช่วยทีนี้เอาละคุณสุชาติก็
ครับผม ได้ครับ ครับผม
ครอบคลุมหมดแล้วนะฮะครอบคลุมทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องของภาวะผู้นำรวมพลังเรื่องของการทำงานร่วมกับพก.เรื่องสลากนะฮะ